ถ้าพูดถึงกลวิธีการออกแบบอัลกอริทึมแบบ divide and conquer เนี่ยนะครับ ก็จะหลีกไม่พ้นละครับที่จะต้องพูดถึงการเรียงลำดับข้อมูลแบบผสานครับ หรือที่เรียกว่า merge sort merge sort เนี่ยนะครับ ก็มีหน้าที่รับข้อมูลขาเข้าเข้ามาใน array ข้อมูลแต่ละตัวเนี่ยนะครับ ก็ในที่นี้แสดงด้วยแท่ง สี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับ แท่งไหนสูงเนี่ยก็แสดงว่ามีค่ามาก แท่งเตี้ยๆก็มีค่าน้อย เราก็ อยากจะเรียงลำดับข้อมูลจากน้อยไปมากนะครับ เรียงจากซ้ายไปขวา merge sort ก็ใช้กระบวนการ divide ซึ่งเป็นมาตรฐานทั่วไปนะครับ คือแบ่งครึ่ง แล้วก็สองข้างเท่าๆกัน หลังจากนั้นก็ไป conquer นะครับ ด้วยการเรียกซ้ำ merge sort เพื่อเรียงลำดับชุดซ้ายทีหนึ่ง เรียงลำดับชุดขวาอีกทีหนึ่ง ได้ข้อมูลกลับมาเรียงลำดับ 2 ชุดนะครับ ก็ผ่านกระบวนการ combine ข้อคำตอบ ของปัญหาย่อย ซึ่งในที่นี้จะเรียกว่าเป็นกระบวนการ merge นะครับ หรือผสานข้อมูล ก็จะผสานข้อมูล 2 ชุดที่เรียงลำดับแล้ว ให้เรียงลำดับทั้งหมด merge sort ก็มีกระบวนการเพียงแค่นี้ การแบ่งของ merge sort ก็จะง่าย เพราะพุ่งไปตัวตรงกลางแล้วก็แบ่งได้เลยนะครับ ส่วนกระบวนการ รวมคำตอบอันนี้จะยุ่งยากหน่อยหนึ่ง ดูตัวอย่างครับ เรามีข้อมูลแบบนี้นะครับ เราก็จัดการแบ่งแล้วก็ไปสั่งให้ซอสทั้งซ้ายและขวา ซอสเสร็จนะครับ ชุดซ้ายก็สีชมพูเนี่ยนะครับ มีค่า 0 2 4 8 9 เรียงลำดับเรียบร้อยนะครับ ชุดขวาก็สีเขียว 1 3 5 6 7 ก็เรียงลำดับเช่นกัน หลังจากนั้นก็ไปผ่านกระบวนการ merge นะครับ ที่ค่อยๆ พิจารณาทีละตัวแต่ละข้างเนี่ยนะครับ แล้วนำมาวาง ในผลลัพธ์เพื่อให้เรียงลำดับทั้งหมด คราวนี้ก็จะขอแสดงภาพยนตร์การเปลี่ยนแปลงของข้อมูลระหว่างการทำ merge sort นะครับ ในที่นี้ผมจะแสดงข้อมูลแต่ละตัวด้วยจุด 1 จุด นะครับ แต่ละจุดเนี่ยนะครับก็จะมีพิกัด x y โดย x เนี่ยจะได้มาจาก index ใน array ที่ข้อมูลนั้นอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นตัวไหนอยู่ซ้ายนะครับก็จะมีค่า x น้อยนะครับ อยู่ขวาก็จะมีค่า x มาก ส่วนแกน y เนี่ยนะครับค่า y เนี่ยนะครับของจุดก็มาจาก ค่าของจุดเองนะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลใดมีค่ามากเนี่ยนะครับ ค่า y ก็จะมากก็จะอยู่สูงๆนะครับ ส่วนข้อมูลใดมีค่าน้อย y ก็มีค่าน้อยตามนะครับ ก็จะอยู่ล่างๆ ดังนั้นถ้าข้อมูลเรียงลำดับเรียบร้อยจากซ้ายไปขวานะครับ มีค่ามากน้อยไปมาก ข้อมูลก็จะเรียงไล่ตั้งแต่มุมซ้ายด้านล่างนะครับ ไล่กันไปจนถึงมุมขวาด้านบน เรามาดูครับว่า merge sort นะครับ เปลี่ยนแปลงข้อมูลอย่างไรระหว่างการ merge ช่วงนี้ผมหยุด สักพักหนึ่งนะครับหยุดครู่หนึ่งก่อนนะครับ เราจะเห็นว่าเส้นแดงตรงนี้นะก็คือเส้นซึ่งเขาเรียงลำดับด้านซ้ายเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็คือเรียงลำดับด้านขวาแต่นี่เป็นชุดย่อยของชุดซ้ายของทั้งหมดนะครับและช่วงนี้ดำๆเนี่ยกำลังอยู่ระหว่างการ merge อยู่ นะครับ เราก็สั่งให้ merge ให้เรียบร้อยเสร็จ งวดนี้ก็จะได้ว่าชุดซ้ายของข้อมูลเนี่ย merge เรียบร้อยแล้วนะครับ ภาระที่เหลือคือมาเรียงลำดับชุดขวา ในการเรียงลำดับชุดขวานะครับก็จะมีการแบ่งเป็นซ้ายขวาอีกนะครับเรียงลำดับชุดซ้ายก็แบ่งเป็นซ้ายขวาอีกอย่างเงี้ยไล่ไปเรื่อยๆครับ ขอแสดงต่อนะครับ ถึงตรงนี้นะครับผมหยุดสักครู่หนึ่งเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าข้อมูลชุดซ้ายเรียงชุดขวาเรียงนะครับแล้วก็กำลังจะ merge อยู่นะครับตอนนี้ merge ไม่ได้แค่นี้แหละ และในที่สุด ก็ merge ข้อมูลเสร็จครบทุกตัว ได้ข้อมูลที่เรียงลำดับจากน้อยไปมากจากซ้ายไปขวา ลักษณะการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ก็ตรงกันกับที่เมื่อกี้ได้บรรยายมาแล้วครับคือแบ่งซ้ายแบ่งขวาซอสซ้ายซอสขวาซ้ายขวาเรียงเรียบร้อยก็ merge เพื่อให้เรียงทั้งหมด คราวนี้มาดูที่ ตัว algorithm ครับของตัว merge sort นะครับ merge sort รับข้อมูล ใน array D นะครับ สนใจที่จะ sort ตั้งแต่ช่วงข้อมูลจาก left ถึง right นะครับจากช่วงซ้ายไปช่วงขวาตามที่กำหนดให้ใน array D แน่นอนครับเราก็เริ่มด้วยเรื่องธรรมดาเลยนะครับ ทดสอบกรณีเล็กสุด นะครับที่เรา จะรู้คำตอบที่ทันทีนะครับ สำหรับกรณี merge sort เนี่ยถ้าข้อมูลให้มาเนี่ยนะครับ0ตัวหรือ1ตัวนะครับเราคืนผลกลับไปเลยครับไม่ต้องซอสใดทั้งสิ้น นะเพราะว่า1ตัวมันก็เรียงโดยตัวมันเองอยู่แล้ว ดังนั้นเราก็ทดสอบแค่ว่าเมื่อ left นะครับมากกว่าเท่ากับ right นะครับเท่ากับก็หมายถึง1ตัว ถ้ามากกว่าแสดงว่า0ตัวนะครับก็แสดงว่าเมื่อ left มากกว่าเท่ากับ right เนี่ยนะครับ1ตัวหรือน้อยกว่า ก็ คืนการทำงานกลับไปเลยไม่ต้องซอสใดทั้งสิ้น แต่ถ้ามากกว่า1ตัวนะครับเราก็เริ่มด้วยการ หาตำแหน่งตรงกลางนะครับจับ left มาบวก right หาร2แล้วปัดเศษทิ้ง ก็ได้ mid นะครับที่จะเก็บตำแหน่งตรงกลางของช่วง array ที่สนใจหลังจากนั้นก็ไปสั่ง merge sort ชุดซ้ายซึ่งก็คือซ้ายจนถึง mid นะครับชุดขวาก็คือ mid บวก1จนถึง right หลังจากเรียก merge sort ทั้งซ้ายและขวาแล้วเนี่ยนะครับข้อมูล ในช่องที่เราสั่งให้ sort เนี่ยนะครับของ array D เนี่ยก็จะ sort เรียบร้อย เราก็ผ่านกระบวนการอีกอันหนึ่งครับคือ merge merge ก็เป็นการประสานข้อมูลใน array D นะครับชุดที่ 1 อยู่ทางตั้งแต่ left จนถึง mid นะครับอีกชุดก็คือ mid บวก1จนถึง right โครงหลักๆของ merge sort ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับสั้นๆเลยตรงกับที่บรรยายไว้ตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับ ถ้าเราให้ n นะครับคือปริมาณข้อมูลที่ต้องการจะ sort นะครับ tn คือเวลาในการที่ merge sort นะครับจัดการเรียงลำดับข้อมูลจำนวน n ตัว เราจะเขียน recurrence ได้อย่างนี้แหละครับว่า tn ย่อมเท่ากับ เวลาของการสั่ง merge sort นะครับเป็นปริมาณ n ส่วน2ตัว แต่ว่าทำ2ครั้ง นะครับทำชุดซ้ายทีนึงแล้วก็ทำชุดขวาอีกทีหนึ่ง บวกด้วยเวลาของการผสานข้อมูล ซึ่งตอนนี้เราไม่ทราบนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ขอวงเล็บไว้อย่างเงี้ย นะครับ ก็ย้ำอีกครั้งนะครับ tn ก็จะเท่ากับ2 tn ส่วน2 n ส่วน2นี่มาจากการที่ เราแบ่งข้อมูลเป็น2ชุดชุดละเท่าๆกันนะครับเราไปซอสซ้ายซอสขวาก็ได้มาซึ่งตัว 2 ตัวนี้ ส่วนเวลาการ merge ยังไม่ทราบ ก็จะมาขออธิบายรายละเอียดนะครับของการผสานข้อมูลครับ ก็จะขอเสนอด้วยภาพเคลื่อนไหวนะครับที่แสดงการเปลี่ยนแปลงนะครับของข้อมูลที่เก็บอยู่ใน array สมมติผมมี array d นะครับที่เราได้รับมาเนี่ยนะครับเราได้ไปเรียงลำดับเรียบร้อยแล้วล่ะนะชุดซ้ายก็คือ 2 5 10 5 8 ส่วนชุดขวาก็คือ 0 9 19 5 2 เรียงลำดับเรียบร้อยในแต่ละชุด ภาระของการทำ merge ก็คือผสานข้อมูลนะครับเราก็จอง array เสริมมาตัวหนึ่งนะครับชื่อว่า t มีตัวแปรอยู่ 3 ตัวนะครับ i j กับ k i เนี่ยจะชี้ข้อมูลตัวปัจจุบันของชุดซ้ายนะครับ j กำลังชี้ข้อมูลที่สนใจตอนนี้นะครับของชุดขวา ส่วน k เตรียมชี้ช่องซึ่งจะรับข้อมูลใหม่เข้ามา ข้อมูลที่ i และ j ชี้อยู่เนี่ยนะครับ เราก็นำมาเปรียบเทียบกันครับ ตัวไหนน้อยกว่า ในกรณีนี้0น้อยกว่า ตัวไหนน้อยกว่าก็ย้ายไปเก็บอยู่ในตัวที่ตำแหน่ง k เนี่ยแหละครับ ก็ย้ายมา ก็ย้าย0มานะครับ พอย้าย0มาปั๊บเนี่ยนะครับ เราก็จะพบว่าเนื่องจาก0เนี่ยมันเป็นตัวน้อยนะครับ j ชี้อยู่ เราก็จะกระเถิบ j นะครับ พร้อมกับกระเถิบ k เอาละแล้วก็เข้ากระบวนการเปรียบเทียบต่อไปครับ2กับ9นะ2ที่ i ชี้อยู่นะครับกับ9ที่ i ชี้อยู่ตัวไหนน้อยกว่ากัน ในที่นี้ก็คือ2นะครับเราก็ย้าย2มาไว้ที่ช่องที่ k ชี้ ในเมื่อช่องที่ i ชี้น้อยกว่านะครับ เราก็ขยับ i พร้อมทั้งขยับ j ด้วยครับ เพราะฉะนั้นทุกๆรอบเนี่ยเราขยับ j ตลอดนะครับไอ้ขยับ k ตลอดนะครับ นะขยับ k ตลอด แต่ว่าจะขยับ i หรือ j ก็ขึ้นกับว่าตัวไหนชี้ตัวน้อย ถึงตอนนี้ 5 กับ 9 นะครับ ก็เราก็ต้อง ย้าย5แหละครับ นะมาไว้ที่ output นะครับ แล้วก็เลื่อน i กับเลื่อน k ต่อไป9กับ15 กับ 9 นะครับ ก็พบว่า 9 น้อยกว่า เอา 9 ลงมานะครับ วันนี้ก็เลื่อน j กับเลื่อน k สังเกตว่าทุกๆรอบเนี่ยนะครับ k เลื่อนตลอดนะครับ 15 กับ 19 ก็เป็นตาของ 15 นะครับ 15 ก็ลงมา เลื่อน i กับเลื่อน k ต่อไป 18 กับ 19 นะครับ ก็เป็น 18 อีก เป็น i อีกนะครับ ก็เลื่อน 18 แล้วก็เลื่อน i กับเลื่อน k ถึงตอนนี้เนี่ยเราพบว่า i เนี่ยนะครับถูกเลื่อนออกนอกขอบเขตของข้อมูลของเขาแล้วเนี่ยนะครับ ก็จบ หลังจากนี้เนี่ยเราก็เริ่มย้ายข้อมูลที่ j ชี้อยู่นะครับทั้งหมดเลยที่ยังไม่ได้ก๊อปเนี่ยนะครับ ก็จัดการ ย้ายมาเก็บไว้ในตัวแปร t array t ครับ ให้ครบเลย นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้น ขั้นตอนการผสานข้อมูลครับ การผสานข้อมูลเนี่ยนะครับ เราจะพบว่าจะเกิดการเปรียบเทียบข้อมูลนะครับจำนวนตั้งแต่ n ส่วน2ครั้งจนกระทั่งถึง n ลบ1ครั้ง กรณี n ส่วน2ครั้งเนี่ยนะครับก็มาจากการที่ข้อมูลชุดซ้ายหรือชุดขวานะครับทั้งชุดนะครับน้อยกว่าตัวแรกของอีกชุดหนึ่ง นะครับตัวอย่างเช่น สมมุติชุดซ้ายเนี่ยนะครับเป็น 1 2 3 4นะแต่ชุดขวาเป็น9เนี่ยนะครับก็จะพบว่าพอ1เปรียบเทียบกับ9ปั๊บเนี่ย1ก็แพ้นะครับ2เปรียบเทียบกับ9ปั๊บ2ก็แพ้ก็ต้องลงมาข้างล่างนะครับ3เปรียบเทียบกับ9 3ก็น้อยกว่านะครับก็แพ้อีก4เปรียบเทียบกับ9นะครับ4ก็น้อยกว่าก็จบชุดซ้ายนะครับชุดขวาก็ก๊อปก๊อปก๊อปลงมาเลยไม่มีการเปรียบเทียบ นั่นก็หมายความว่าเกิดการเปรียบเทียบครึ่งหนึ่งของจำนวนข้อมูล n ส่วน2นั่นเอง แต่ถ้าสมมุติว่าข้อมูลมันสลับกันแพ้สลับกันชนะนะครับของทั้ง2ชุด ชุดซ้ายและชุดขวาเนี่ยนะครับก็จะพบว่าการเปรียบเทียบก็จะเกิดขึ้นถึง n ลบ1ครั้งนะครับคือทุกตัวเนี่ยมีการเปรียบเทียบหมดเลยยกเว้นตัวสุดท้ายที่มากสุด แต่ถ้ามองในมุมของการย้ายข้อมูลนะครับการย้ายข้อมูลเนี่ยจะพบว่าแน่นอนครับเรามีข้อมูลอยู่4ตัวกับ4ตัวมาผสานกันนะครับเพื่อให้เก็บไว้ที่ output เนี่ยนะครับผลลัพธ์เนี่ยเราก็ต้องมีการย้ายข้อมูลเป็นจำนวนเท่ากับปริมาณข้อมูลนะครับนะเพราะฉะนั้นการย้ายข้อมูลก็มีทั้งหมด n ครั้ง ก็มาดูตัว algorithm กันครับ merge นะครับ merge รับข้อมูลใน array d ชุดแรกอยู่ที่ left ถึง mid นะครับ และชุด 2 อยู่ที่ mid บวก1ถึง right เราก็เริ่มด้วยการสร้าง array เสริมนะครับ ที่พร้อมจะเก็บข้อมูล ผลของการ ผสานนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะครับนะ d นะครับมี 2 ช่วง ในที่สุดเราผสานแล้วก็จะได้เก็บอยู่ใน t ที่เรียงลำดับเรียบร้อย เราก็ตั้งตัวแปร i กับ j นะครับเหมือนเมื่อกี้นี้เลยนะครับ i เริ่มชี้ตัวแรกของชุดซ้าย ส่วน j ก็ชี้ตัวแรกของชุดขวา ซึ่งก็คือ mid บวก1หลังจากนั้นเข้าวงวน k นะครับเริ่มตั้งแต่ left จนถึง right k บวกบวกเพราะ k มันต้องเลื่อนรอบละ1ตัวแน่นอน แล้วก็จัดการเปรียบเทียบครับว่าไอ้เจ้าข้อมูล di กับ dj เนี่ยตัวไหนน้อยกว่ากันนะครับถ้า di น้อยกว่า dj แล้วก็เราก็นำข้อมูลที่ i เนี่ยนะครับ di เนี่ยมาเก็บไว้ใน tk แล้วก็ เพิ่มค่า i อีก1นะครับแต่ถ้า di ไม่น้อยกว่า dj นะครับเราก็เลือกที่จะหยิบของ dj นะเพราะถ้าไม่น้อยกว่าก็แสดงว่า dj น้อยกว่าหรือเท่ากับ เราก็เอา dj เนี่ยไปเก็บไว้ใน tk ซะเป็นผลลัพธ์นะครับแล้วก็เพิ่มค่า j ไปอีกหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตัวไหนเป็นแหล่งต้นทางที่จะต้องนำข้อมูลไปนะครับ index นะครับ i หรือ j ของตัวนั้นเนี่ยนะครับตัวใดตัวหนึ่งก็จะเพิ่ม นะครับ ถ้าเป็นชุดซ้ายน้อยกว่าก็เลื่อนชุดซ้ายนะครับชุดขวาน้อยกว่าก็เลื่อนชุดขวา ก็จบครับวงวนนี้ก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับ แต่นี่มีเงื่อนไขนิดหน่อยครับว่าถ้า i นะครับมันเลยขอบขวาของชุดเขานะครับก็แสดงว่า i เนี่ยเลย mid ไปหรือ j เลยขอบขวานะครับก็คือ j เลย right ไปนะครับเราก็จะ copy อีกชุดหนึ่ง นั่นก็คือ เราจะทำอย่างนี้ครับถ้า i มากกว่า mid นะครับก็แสดงว่า ชุดซ้ายหมดแล้วถ้าชุดซ้ายหมดแล้วนะครับเราก็จะนำเอาชุดขวานะครับมาเก็บไว้ใน tk ซะ นะชุดขวามาเก็บไว้ใน tk นะครับ แล้วก็เพิ่มค่า j นะฮะแล้วก็ continue continue ก็คือกลับขึ้นมาข้างบนแล้วทำต่อ นะครับแต่ในทางกลับกันนะครับถ้า j มันเกิน right นะครับก็คือชุดขวาเรียบร้อยแล้วงวดนี้เราก็มาก๊อปชุดซ้ายนะครับ copy ชุดซ้ายนะครับจาก ai ขอโทษทีนะครับตรงนี้ต้องเป็น d นะครับ โอเคครับก็แก้ไขเรียบร้อยนะครับเป็น d นะฮะเพราะเรารับ array ชื่อว่า d มานะครับ ก็แสดงว่าถ้าชุดขวาหมดนะครับเราก็จัดการ copy นะครับข้อมูลในชุดซ้ายมาเก็บไว้ใน tk นะครับแล้ว continue ก็กลับขึ้นมาข้างบนแล้วทำต่อนะครับทำจนหมดเรียบร้อยเกิดการประสานเรียบร้อยหมดแล้ว ข้อมูลที่ประสานได้นะครับก็อยู่ใน array t แต่เราต้องการให้ merge แล้วเก็บอยู่ใน d นะครับเพราะฉะนั้นก็ copy กลับครับ นะแล้วก็ copy ตั้งแต่ช่วง left ถึงช่วง right นะครับ copy tk ซึ่งเป็น output ที่เราประสานแล้วนะครับกลับทับลงไปใน dk ก็จบ ก็เป็นอันสรุป การบรรยายเจ้า algorithm ของการ merge ข้อมูลได้ง่ายๆ สั้นๆ เพียงเท่านี้เลยนะครับ ก็จะเห็นว่าการเปรียบเทียบข้อมูลก็เกิดขึ้นที่นี่นะครับเราก็ได้นำเสนอมาแล้วนะครับว่าปริมาณการเปรียบเทียบข้อมูลนะครับของวงวนตรงนี้เนี่ย ก็จะอยู่ระหว่างตั้งแต่ n ส่วน2นะครับ ถึง n ลบ1คราวนี้ก็กลับมาดู ตัว merge sort เดิมนะครับแล้วเราก็จะมาวิเคราะห์เวลาการทำงานครับ เนื่องจาก merge sort เป็นโปรแกรมที่เขียนแบบ recursive แบบนี้นะ เราก็นิยามให้ tn นะครับ n คือปริมาณข้อมูลนะครับ tn ก็คือเวลาในการทำ merge sort เมื่อรับข้อมูลมาเป็นจำนวน n ตัว นะครับก็เขียนได้เป็นแบบนี้ครับ เขียนได้แบบนี้เพราะว่า เจ้า2 t n ส่วน2นี่ก็คือภาระที่มาจากการเรียกซ้ำ2ครั้งครั้งละข้อมูลครึ่งหนึ่งของเดิมนะครับ ส่วนกรณีที่เหลือนะครับคือภาระจริงที่เราทำในแต่ละรอบเนี่ยนะครับก็จะเป็น theta n นะครับตรงนี้ก็แค่ constant นะเป็นค่าคงตัวนะครับก็จะมาเสียเวลามากก็ตรง merge นะซึ่งได้แสดงให้เห็นแล้วว่ามันแปรตาม n นะครับก็เป็น theta n ถึงตรงนี้ปั๊บก็ใช้ master method ครับ master method ก็หาค่า c นะ log ข้างหน้า ฐานตัวหลังนะครับก็เป็น log 2ฐาน2ก็ได้ c เป็น1นะครับพอ c เป็น1ปั๊บเนี่ยก็แสดงว่า n ยกกำลัง c คือ n ยกกำลัง1มันเท่ากับตัวหลังนี่เลยครับก็คือ n เฉยๆเนี่ยนะครับตัวเดียวกัน นั่นก็หมายความว่า ก็จะตกอยู่ในกรณีที่2นะครับก็คือประสิทธิภาพของ algorithm merge sort นะครับหรือ recurrent ตัวนี้ก็จะมีค่าเป็น theta n log n นะครับ n log n นะครับด้วย master method เราก็วิเคราะห์เจ้า recurrent ตัวนี้ง่ายๆเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเห็นครับว่าเจ้า recurrent tn เท่ากับ2 tn ส่วน2บวก theta n เนี่ยจะเป็น recurrent ที่เกิดขึ้นบ่อยมากครับนะเพราะว่า divide and conquer เรามักนะครับเรามักจะแก้ปัญหาโดยการแบ่งปัญหาใหญ่เป็น 2 ปัญหาย่อยที่มันขนาดพอๆกัน นะครับถ้าเมื่อไหร่เป็น 2 ปัญหาย่อยที่มันขนาดพอๆกันเนี่ยเราก็มักจะทำให้ภาระนะครับออกแบบให้ภาระจริงที่ต้องทำในแต่ละรอบจริงๆเนี่ยนะครับตกอยู่ใน theta n ครับเพราะถ้าเราทำให้มันมากกว่า theta n นะครับภาระจริงด้านหลังเนี่ยก็จะมากกว่าภาระเรียกซ้ำ นะครับก็ประสิทธิภาพก็จะเป็นภาระจริงที่มันมากกว่า n แต่ถ้าเกิดเราให้ ตัวเลข2เนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นนะฮะ กลายเป็นอย่างอื่นนะครับเราก็จะเห็นว่าการเรียกซ้ำเนี่ยจะมีผลต่อเวลาการทำงานนะครับ จะเป็นส่วนใหญ่ ในสำหรับกรณีนี้เผอิญ2ข้างเนี่ยนะครับมันเท่ากันเลย นะครับก็ได้ผลเป็น n log n นี่คำถามที่น่าสนใจก็คือว่าถ้าผมไม่แบ่งครึ่งๆล่ะ นะครับเหมือนซอนนี่ไม่ขอแบ่งครึ่งๆแต่ขอแบ่งเป็น 30% กับ 70% ได้ไหม นะครับก็ดูรูปนี้นะผมแบ่งอย่างเอียงอย่างเงี้ย นำชุดซ้ายไปซอสซะนำชุดขวาไปซอสซะนะครับแล้วก็ merge ข้อมูล นะครับ มันจะให้ผล ที่มีประสิทธิภาพเช่นไร พอประสานเสร็จปั๊บก็เสร็จนะครับจะให้ผลที่มีประสิทธิภาพเช่นไรนะครับอันนี้เป็นคำถาม เอาละครับถ้าเราเขียนเป็น recurrent เราก็จะพบว่าการ merge ทำ merge sort นะครับปริมาณข้อมูล n ตัวแบบแปลกๆเนี่ยนะครับคือ 30 70 เนี่ย เราก็จะได้ชุดขวาชุดซ้ายก่อนชุดซ้ายของข้อมูลที่จะนำไปซอสเนี่ยนะครับก็จะเสียเวลาที่ 0.3 n ก็เพราะมัน 30% นะครับ แล้วพอไปซอสชุดขวานะครับก็จะเสียเวลาเป็นที่ 0.7 n นะก็จะประมาณ 70% บวกกับเวลาของการ merge ข้อมูลคือ theta n ด้วย recurrence ตัวนี้เนี่ยนะครับนะก็จะสังเกตเห็นว่าอย่างหนึ่งนะครับว่า 0.3 บวก 0.7 เนี่ยมันเท่ากับ1นะมันไม่ได้น้อยกว่า1นะครับถ้ามันน้อยกว่า1เนี่ยเราได้เคยแสดงแล้วว่ามันคือผลสุดท้ายก็คือ theta n นั่นเองแต่งวดนี้ไม่ใช่นะครับงวดนี้มันเท่ากับ1เลยนะครับ 0.3 บวก 0.7 เนี่ยนะครับ อ่ะลองวิเคราะห์ต่อครับ ถ้าเราเขียน recursion tree เราจะเห็นอย่างนี้ครับ n 0. n ใช่ไหมครับซึ่งเป็นภาระจริงตรงนี้นะ แล้วก็มันตรงกับปริมาณข้อมูลด้วยนะครับเพราะฉะนั้นปริมาณข้อมูลเท่าไหร่สำหรับโจทย์นี้เนี่ยภาระจริงก็เป็นเท่านั้น เพราะฉะนั้นปริมาณข้อมูลเราเริ่มที่ n ใช่ไหมครับภาระจริงเป็น n ต่อมาแตกเป็น2ลูกนะครับลูกหนึ่ง 0.3 n อีกลูก 0.7 n ก็มีภาระจริงเท่านี้ 0.3 n ก็แตกออกไปนะครับเป็น 0.3 n กำลัง2กับ 0.3 0.7 นะครับ 0.7 ก็เป็น 0.3 0.7 กับ 0.7 กำลัง2สิ่งที่เราจะเห็นได้อยู่อย่างหนึ่งนะครับว่า ต้นไม้ต้นนี้เนี่ย ถ้าเราวาดไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ มันเอียงนะครับมันถ่วงข้างนะเป็นเพราะอะไร ก็เป็นเพราะว่า n เนี่ยนะครับถ้ามองทางด้านขวาเนี่ยนะปริมาณข้อมูลจะลดลงเป็น 70% ของของเดิม นะครับแล้วก็ 70% ของของเดิมแล้วก็ 70% ของของเดิม ในขณะที่ฝั่งซ้ายเนี่ยจะลดอย่างฉับพลันนะครับเพราะจาก n จะลดลงเหลือแค่ 30% ของของเดิมแล้วก็ 30% ของของ 30% นะไล่ลงไปเรื่อยๆเราก็จะเห็นว่าถ้ามาพิจารณาดูทางด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับ ค่า n เนี่ยก็จะหมดก่อนทางด้านขวามือ นะเป็นรูปทำนองนี้ แต่รูปนี้เนี่ยก็จะชี้ให้เราเห็นอย่างหนึ่งว่านะครับว่าข้อมูล n นะครับถูกหารทีละ10ส่วน7นะฮะ ถูกหารทีละ10ส่วน7นะครับ ก็คือคูณด้วย 0.7 นั่นเองนะครับ ไปสักกี่ครั้งอะครับจึงจะมีค่า1แน่นอนครับมันก็คือไปทั้งหมด log ของ n 10ส่วน7ฐาน10ส่วน7นะครับอาจจะช้ากว่าฐาน2หน่อยนะครับแต่ก็ยังเป็น log อยู่ความสูง ในเมื่อเป็นเช่นนั้นนะครับถ้าเราเอาแต่ละระดับมารวมกันนะครับนะอันนี้ก็ n นะครับอันนี้ก็ n นะครับอันนี้ถ้าลองรวมดูดีๆนะครับก็จะ n เหมือนกันครับจะ n มันทุกระดับเลยมีกี่ระดับล่ะก็มี log n ฐานด้วย10ส่วน7นะครับ ผลสุดท้ายก็คือ ประสิทธิภาพการทำงานเนี่ยนะครับก็จะน้อยกว่า n log n ฐาน10ส่วน7นะหรือจะเรียกว่าเป็น big O ของ n log n ก็ไม่ผิดครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่า ถ้าเราแบ่งนะครับ array เนี่ยนะออกเป็น 30-70 ก็ยังคงได้ n log n ถ้าเราไม่คิดต่อนะครับถ้าแบ่ง 20-80% ก็ยังได้ n log n อยู่ครับแบ่ง 10 กับ 90% ก็ n log n เหมือนกันครับ แต่ถ้าเราแบ่ง 3 กับ n ลบ3อย่างนี้จะไม่ได้นะครับอันนี้ต้องลองไปแสดงให้ดูเองนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างครับว่า merge sort เนี่ย เราแบ่งเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ก็ได้นะครับแต่ขอให้เป็นสัดส่วนที่เป็นจำนวนเท่า นะครับ แต่ไงก็ตามการแบ่งเป็นแบบ 50% เนี่ยนะครับ 50-50 เนี่ยก็ถือว่าเป็นกรณีที่ดีสุดๆนะครับ เพราะว่ามันไม่มี ช่องโหว่นะระดับของต้นไม้ก็เล็กก็เตี้ยนะครับ ถึงแม้จะเป็น log n เหมือนกันก็ตามนะครับ แต่ก็จะเป็นฟังก์ชันซึ่ง มีตัวคูณข้างหน้าเนี่ยครับน้อยกว่านะครับ นะ ก็จะเป็น n log n 50% ก็จะเป็น n log n นะครับ 30 70 ก็ n log n นะฮะสัดส่วนอื่นก็ n log n เหมือนกัน แต่ในทางปฏิบัติเราก็จะเลือกใช้ 50-50 นะครับ เพราะมันเร็วที่สุดในทางปฏิบัตินะครับ